สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ ลอกนาอีกแล้วครับเปิดประตูสี่ด้านเลยเอ้ยสามด้านเลย <laughs> เราอยู่กับทีมงานสอทอ อ๋อ ลอกนาอย่างลึกอ่ะ ดินโคตรสวยครับลอกนาลึกประมาณห้าสิบเซน ดินแบบนี้ขายยังไงก็ขายได้ครับ รถน่าจะ มีปัญหาเรื่องความร้อนนิดหน่อยครับ อ่ามือหนึ่งของแม่ครับ อ้าวออกได้ อ่านี่มือหนึ่งของแม่นะ รถวิ่งประมาณสิบคันครับ เพราะว่านาแบบเนี้ยดินแบบนี้ ใครๆก็ชอบครับ อ้าวเลยพี่ใส่เกียร์สองเลยป่ะ โอ้สามเลยป่ะโอ้โหสามโลครับ <laughs> เออ ไม่ต้องสวยก็รวยได้ครับ ทีมงานนี้ จัดหนักจัดเต็ม อ๋อ ดูครับแมคโครครับเปิดประทุนเลยครับ สุดยอด เฮ้ย <laughs> นี่แหละครับทีมงาน ที่ยืนยาวที่สุด อยู่โซนอำเภอบ้านกรวดครับ คันนี้ออกมาแบบ ใหม่แกะกล่องกิ๊กเลยครับ ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ มาจาก พี แอนด์ พี Professional เปิดประทุนก่อนช่วงนี้ เป็นแคท สามหนึ่งสอง ดี ครับ อ๋อ ฟืดฟาดฟืดฟาดรถมีประมาณสิบกว่าคันครับ ทยอยมาเรื่อยๆครับมาซื้อดินก็ขายดินเที่ยวละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อเที่ยวครับค่าตักนะ จัดหนักจัดเต็มครับ ดินแบบนี้ชาวบ้านชอบ ลอกลึกประมาณห้าสิบเซนครับ ถือว่า เริ่มจะปิดฤดูกาลแล้วครับเข้าเมษาแล้วครับรีบลอก ไม่อย่างนั้นโอ้ โอ้ยคันนี้มาจากไหนวะ ปานวมปานวม เสียก๊อฟครับ เด็กก้า อ่างานเหมาครับใส่แบบยาวๆ เต็มๆไปเลยครับ เอาใจลูกค้า อ่ะไป ใส่โคตรเยอะอะ โอ้อากาศค่อนข้างจะร้อนประมาณสี่สิบองศาครับ ร้อนมาก อ่านี่ก็ไม่ต้องสวยก็รวยได้ครับเขาไปได้ไปได้หมดเหมือนกัน ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องมีแอร์ครับ ทนความร้อนได้ก็สุดยอดแล้ว <laughs>
ไปกันใหญ่เลยไปกันใหญ่เลย
อ่าป๋าใหญ่มีงาน มีงานให้วิ่งครับ ป๋าสวัสดีครับ
มาสึกมาขอดินเขา
มาขอดินเฮ้ยขอได้บ่
ได้ได้ได้
<laughs> ขอได้
รับรับปากเขาหลายวันแล้วไม่ได้เทให้เขาไง
อ๋อมาขอเฉยๆนี่นะ อ๋อโอเคครับรับปากหลายวันแล้วมาขอดินครับ ไม่ได้ซื้อ ประมาณร้อยเที่ยวป่ะปะ
โอ้ไม่ถึง
ไม่ถึงป่ะ
ให้เขาไปช่วยวิ่งยุบ
<laughs> หน้าดินแบบนี้น่าจะเป็นร้อยเที่ยวแหละ ยังไงก็เอาเพิ่มครับ เอาฝั่งนู้นไม่มีงานป่ะ
เดี๋ยวรับปากเขาไว้ไง
อ๋อต้องมาวิ่งทางนี้ก่อน
เขาไม่มา
อ๋อเขาเขาไม่มาโซนนี้
ไม่งานต้องมีด้วย
อ๋อ โอ้หน้าดินโคตรสวยอ่ะ ใส่ประมาณสิบตักครับ งานค่อนข้างจะชุกชุม เออดินแบบเนี้ยยังไงก็ มีคนเอาครับ โอ้ไปแล้วครับ ฝุ่นตลบอบอวนเหมือนกันนะ ไป ไปแล้วครับ เอ๊ะคันนี้ใส่ไม่เยอะเว้ย มาแล้วครับเดก้า โชเฟอร์ตีนผีครับ ไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆ อันนี้ออกมาจาก อู่สระแก้วเชียงกงครับ สองหนึ่งศูนย์ เขาแก่เขาขับเองครับ เหยียบแบบ ระเบิดระเบ้อนะ โอ้ยคนตักแทบจะไม่ได้หยุดเลยอะ เจอดินแบบนี้ขายสบายๆครับ นี่แหละเขาเรียกว่าหน้าดินของแท้เลยครับ หน้าดินลอกนาของแท้เลยนะ ไม่มีคำว่าผิดหวังครับ เจอหน้าดินแบบนี้ เอาไปปลูกของได้สบายๆ ไปแล้วครับ เจ้านี้ก็มีแมคโครของตัวเองนะ ช่วงนี้น่าจะทำงานเดียวครับ ก็เลยออกมารับจ็อบ ไป เหยียบหน่อยลูกพี่ เหยียบแรงๆหน่อยดิ เออเหยียบ เสียสองเลยครับ ใส่สองเลยครับ ออกจากบ่อ โอ้ ควันโคตรดำอ่ะ สับสองสับสามไปเลยครับ อ่า ต้องคลานไปครับ ว้าว้าฝาท้ายแตกครับ <laughs> ท้ายระเบิด โอ้ลูกพี่ไปไม่ไหวแล้วเนี่ย ถอยแล้วครับ บืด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 เรียบร้อย ต้องเอาแมคโครไปช่วยแล้วครับงานนี้ ว้าลูกพี่ติดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานใกล้ๆครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ อำลา เพียงเท่านี้ครับ ชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ